มันจะแวบแวบแวบนะ ขอบคุณนะคะมันจะสว่างแบบขาวๆดำๆนะคะแวบๆไปแวบๆมา ให้ยันเราก็ติดไว้รอบบ้านแล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายส่งงานนะคะสักพักหนึ่งนะคะไม่นานค่ะแค่3 นาที ไม่นานค่ะแค่3 นาทีนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆเวลานะคะอันนี้ขอส่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลย เข้ามาให้การสนับสนุน ไม่นานค่ะแค่3 นาทีนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณนะคะอันนี้ถือเป็นคลิป ยืนยันตัวตนไปด้วยเลยนะคะ My Boss นะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้นะชมและสนับสนุนให้พี่ไก่ฟ้านะคะในทุกๆวันนะคะไฟมันไม่ค่อยจะดีนะคะตรงนี้นะ ความสว่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ไก่ฟ้ามหานครนะคะ from Thailand นะคะก็จะมาเดินออกกำลังกายนะคะ แต่จริงๆออกกำลังไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วค่ะอันนี้ก็นึกขึ้นได้วันนี้เรายังไม่ได้ใหญ่รายงานตัวนะคะก็ทำคลิปไปในตัวเลยนะคะ แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะไม่ใช่แป๊บเดียวตะกี้ออกมาแล้วค่ะก็ยังไม่หายเหนื่อยนึกขึ้นได้ขออัดคลิปส่ง My Boss ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บสนับสนุนของไก่ฟ้ามหานคร from Thailand นะคะ ไปยืนยันตัวตนนะคะในการออกกำลังกายในตัวด้วยนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะเดินค่ะวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะวัยนี้60 อัพนะคะสวค่ะ ไม่นานค่ะแค่3 นาทีนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บก็ขอขอบคุณนะคะอันนี้ถือเป็นคลิป ยืนยันตัวตนไปด้วยเลยนะคะ My Boss นะคะ ขอบคุณนะคะ อัดคลิปส่งเจ้านาย My Boss นะ ได้เวลาออกกำลังกายทุกวันยามเช้านะคะแต่ไม่ค่อยได้อัดคลิปส่งหรอกค่ะเพราะว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ไก่ฟ้ามหานครนะคะ from Thailand นะคะก็จะมาเดินออกกำลังกายนะคะเวลานะคะอันนี้ขอส่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ แล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายส่งงานนะคะสักพักหนึ่งนะคะไม่นานค่ะแค่3 นาทีแล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายส่งงานนะคะสักพักหนึ่งนะคะ ไม่นานค่ะแค่3 นาทีแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะไม่ใช่แป๊บเดียวตะกี้ออกมานะคะก็ยังไม่หายเหนื่อยนึกขึ้นได้ขออัดคลิปส่ง My Boss ด้วยนะคะขอบคุณนะคะชมและสนับสนุนให้พี่ไก่ฟ้านะคะในทุกๆวันนะคะไฟมันไม่ค่อยจะดีนะคะตรงนี้นะ ความสว่างเลยนะคะไก่ฟ้า ช้าไปนะคะเอาแรงอีกนิดนึง อัดคลิปส่งเจ้านาย My Boss นะ ได้เวลาออกกำลังกายทุกวันยามเช้านะคะแต่ไม่ค่อยได้อัดคลิปส่งหรอกค่ะเพราะว่าชมและสนับสนุนให้พี่ไก่ฟ้านะคะในทุกๆวันนะคะไฟมันไม่ค่อยจะดีนะคะตรงนี้นะ ความสว่างเลยนะคะแล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายส่งงานนะคะสักพักหนึ่งนะคะไม่นานค่ะแค่3 นาทีก็ขอขอบคุณนะคะอันนี้ถือเป็นคลิป ยืนยันตัวตนไปด้วยเลยนะคะ My Boss นะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้นะคะเวลานะอันนี้ขอส่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บเข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้เข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้ส่งงานค่ะส่งงานไม่นานนะคะเพื่อนๆยังไงก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามาให้การสนับสนุนและขอขอบคุณอีกทีเลยนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะเดินค่ะวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะวัยนี้60อัพนะคะสวค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วนะจ๊ะ ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินออกกำลังกายส่งงานนะคะสักพักหนึ่งนะคะไม่นานค่ะแค่3 นาทีเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าคลิปแบบซ้ำๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ว่าก็เลยนานๆส่งทีนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและให้การสนับสนุนพี่ไก่ฟ้าเดินแค่แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะคะไม่ใช่แป๊บเดียวตะกี้ออกมาแล้วค่ะก็ยังไม่หายเหนื่อยนึกขึ้นได้ขออัดคลิปส่ง my boss ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้ ไม่นานค่ะแค่3 นาทีนะคะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้ มาค่ะ เข้ามาให้การรับชมนะคะ น่าจะได้นะคะอัดคลิปส่งเจ้านาย My Boss นะ ได้เวลาออกกำลังกายทุกวันยามเช้านะคะแต่ไม่ค่อยได้อัดคลิปส่งหรอกค่ะเพราะว่า มาออกกำลังกายกันค่ะเดินค่ะวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะวัยนี้60อัพนะคะสวค่ะ เวลานะคะอันนี้ขอส่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ไก่ฟ้ามหานครนะคะ from Thailand นะคะก็จะมาเดินออกกำลังกายนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะเดินค่ะวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะวัยนี้60อัพนะคะสวค่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าคลิปแบบซ้ำๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ว่าก็เลยนานๆส่งทีนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าคลิปแบบซ้ำๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ว่าก็เลยนานๆส่งทีนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะ